สบายดีเด้อจ้า สบายดีป้าลุงทุกคนเด้อ วันนี้ขิงกะคั่วข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะ กลิ่นโคตรแรงเลยป้าลุงเอ้ย ขึ้นคอเลย คั่วข้าวคั่วไว้เนาะ ขิงก็ใส่เกลือลงไป แต่ว่ากลิ่นมันก็ยังขิวยังรุนแรงเนาะ เพราะว่าขิงใส่ไฟแฮง คั่วแบบนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปแหละป้าลุงค่ะ แล้วก็มาตำไว้ เพราะว่าหมากพริกป่นเบิดแล้ว ขิงก็ตำไว้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อความสะดวก เพื่อเฮ็ดของอยู่ของกิน เฮ็ดชงเฮ็ดลาบ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นนะ ขิงก็สิคั่วไว้นี่แหละ ผงหมากพริก นี่ แต่ว่าก็บ่คั่วโดนปานใดดอก คั่วพอนิดๆ แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ตำเลย เพราะบ่ให้มันดำเกิน มันขี้ร้าย หลังจากนั้นขิงก็เอาขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้ บ่แม่น เอาลงมาเนาะบัดนี้ เพราะว่ามันพอได้แล้ว มื้อนี้เราก็สิมาตำเด้อจ้ะเด้อ เย็นสบาย บ่ได้มานั่งฮ้อนๆ ตำพริกก่อน เลือกเอาหมากพริกออก ปะมันเย็นไปแล้ว ก็เลยมาตำบัดนี้ เลือกเอาแต่หมากพริกได้ อย่าเอาแต่เกลือ ไปสั่นเค็ม ทั้งเค็มทั้งเผ็ดนี่อันตรายขนาด เพราะว่าตำอยู่ในเขายังมันฮ้อนปะลุง ก็เลยออกมาตำอยู่นอก จึงคัก นี่ ขิงก็ตำไว้ จึงบ่ได้ฉุกเฉิน จึงบ่ได้มาตำอีก ตำพริกก่อน พริกมันฟงขึ้นมาเนาะ ต้องค่อยๆ ตำเนี่ยปะลุง อายควันหมากพริกมันขึ้นมา ถ้าบ่ค่อยตำบ่ได้ แสบหูแสบตาแน่นอน ฮัดซิวน่ะ จามครั้งที่หนึ่ง อ้าว ขนาดนอกยังฮ้อน ไอครั้งที่หนึ่ง ค่อยตำเลยปะลุงเด้ สั่นมัน มันใหญ่ หมากพริกอันนี้มันเป็นผุ่นเลย เป็นผงออกมา แล้วก็ตำนี่แหละ สาม ที่สี่ ปะโทษ ปูนทั้งปูนกระจาม ขนาด ໝາກພິກເປັນ 10 ເມັດ ຍັງຮອດພຸ້ນເສີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຈາມຄັ້ງທີຫ້າ. ສ່ຳນີ້ກໍພໍແລ້ວ. ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍເຮັດກິນດຸປານໃດດອກ ມັນພວກເຄື່ອງລົງເຄື່ອງລາບກະ ສ່ຳນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍໄປເບິ່ງເຂົ້າຂົ້ວນຳກັນເດີຈ້າ. ກິນຂົ້ວເຂົ້າຂົ້ວກ່ອນ. ມັນດຳແລ້ວກະເອົາຖິ້ມ ເພາະມັນໄໝ້ໂພດ. ບັດນີ້ເຮົາກໍປະໃຫ້ມັນເຫຼືອງໆຄັກໆກ່ອນເດີຈ້າປ້າລຸງເດີ. ນີ້ ຄ່ອຍຄົນໄປຄົນມານີ້ແຫຼະເນາະ ບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຄືແດດແທ້ເນາະບາດນີ້. ເມື່ອກີ້ມັນຄືຍັງຮົ່ມຢູ່. ໄອຄັ້ງທີໜຶ່ງ ໄອຄັ້ງທີສອງ ຈາມຄັ້ງທີໜຶ່ງ ໄອຄັ້ງທີສາມ. ຮ້ອນແຮງປ້າລຸງເອີຍ ແສບແຂນ. ເພາະວ່າຕຳຢູ່ນອກລະມັນບັນຍາກາດດີ ລົມມັນໂລ່ງນະ. ຕຳຢູ່ໃນພັດມັນພັດຮ້ອນແຮງ ຄິງເລີຍບໍ່ຢາກຕຳ. ຍັງດຳນ້ອຍ ເຂົ້າໃນກະຊາມມາກິນໂລດນະ. ໂທດຂໍອະໄພນຳ ຂີ້ມູກ. ເຂົ້າຂົ້ວນີ້ກະແສບຄືກັນເດ້ ເວລາມັນຖືກແຂນຖືກຫຍັງນີ້ ສົມມຸດວ່າຜິວບາງໆນະ ສົມມຸດວ່າຄົນແພ້ເນາະ ຄົນບໍ່ແພ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຕຳແຮງໆໄປເລີຍ ມັນຈະໄດ້ແຫຼກໆເລີຍ. ຕຳໄວ້. ເປັນຄວັນເລີຍປ້າລຸງເອີຍ. ເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອແຕນຈ້າປ້າລຸງເອີຍ. ເຫື່ອໄດ້ໄຂ່ຍ່ອຍ. ນີ້ ນີ້.
ก็มาตำอีกบาดนี้ ใส่นิดนึง ตำหลายแล้วมันนานแหลก แต่มันแหลกเร็ว เป็นผงคัก ง่ายคัก ตำครกที่สาม เฮ้ย เอาขี้ดื้ออันนี้ค่ะ เฮ้ย กินข้าวอิ่มแล้วก็เลาะลิ้น แค่นั้นแหละหมาน้อย แล่นลิ้น ลิ้นกับอ้ายโกโก้เพิ่น จับอาบน้ำบางเที่ยงนี่ เบิดสามโตเลย ทางนิติก ทางโกโก้ อาบน้ำแล้วเอาแผบใส่ ปุแผบอันปะไว้ เพื่อว่าเห็บหมัดมันสิตกลงนะปะลุง ปีน่ะโคตรงามเลย โป่งข้างใน ฮึบฮึบ ปิด ไม่ให้ใครเห็น ตำแบบนี้แหละมันแหลก คือแม่ถาวรละว่าแหลก แหลกเร็ว แต่ว่าอาจจะตำโดนนิดนึงนะปะลุง กินหลายก็ตำน้อยลง ได้อยู่ได้ 10 ครกที่สองนี่ แสบเบิดแขนคิง เพราะว่าบักพริก ผงบักพริกมันขึ้นมา ถืกแขนหน่อย แสบเบิดเลย นี่ก็แสบคือกันนี่ แพ้ข้าวคั่ว แพ้บักพริกหั้นนะ จามแล้วก็ไอตลอดเลย เฮ้ย ร้อนขนาด เฮ็ดไว้หลายๆ โลดเลย เวลาคับขันแล้วก็กินสบาย มีข้าวคั่วบ่นั่นบ่ มาตำใส่ เบิดบาดนี้ เหลือนิดเดียว เอาลงบาดนี้ เหลือนิดเดียวเอง ยังเนาะ มีรถมีหยังมาหลายคัน ถ้าคนมีถุงมือเขาก็อาจจะใส่ถุงมือป้องกัน อาจจะปลอดภัย แต่คิงบ่มีถุงมือยาวยางหั้นนะ อย่าดอก แพ้ก็แพ้ แพ้ค่ะ ประมาณมื้อหนึ่งมันก็เซาดอก มื้ออื่นมันก็เซา เทื่อก็ตอนแรกอาจจะเซา มันก็เป็นชั่วโมงติดแขนเลย แสบขนาดนี้แหละ ก็ตำแหลกๆ จ้าป้าลุงเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ขิงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องน้องขิงลูกแม่หละแหน่เด้อ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ขิงแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขิงก็ขอไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เสร็จเรียบร้อย บ๊ายบาย แล้วเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ